สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มาแจกฟรีนะคะ สูตรทำน้ำกระชายไม่ขมไม่ฝาดไม่เฝื่อนมาติดตามกันนะคะว่าทำอย่างไรนี่นะคะ ก็จะมีกระชายมีน้ำผึ้งมีน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าต้มสุกนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะกระชายของพี่แมวเนาะ อันนี้พี่แมวเด็ดเอาไอ้ตุ่มๆเขาออกแล้วนะต้องเด็ดเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกแง่งเรียกเง่าอะไรนี่แหละค่ะนะคะพี่แมวก็เรียกไม่ได้ถูกแต่เรียกเป็นตุ่มๆเนาะเอาออกไปแล้วพี่แมวไปปลูกแล้วเดี๋ยวให้เขางอกขึ้นมาจะได้มาใช้อีก เด็ดออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ล้างน้ำค่ะ ล้างเอาดินเขาออกเนาะเผื่อก็มีดินมีเศษอะไรอยู่นะ ล้างผ่านน้ำด้วยนะคะจะดีก็บอกวิธีล้างกระชายก็ให้ปั่นๆอย่างเงี้ยนะ ถูๆปั่นๆนะคะเพื่อที่เขาจะได้เกลี้ยงๆนะคะหรือบางคนจะล้างอย่างนี้ก็ได้นะแต่ให้ล้างผ่านน้ำนะคะ ง่ายๆเนาะเราจะได้ถูเอาเศษดินออกด้วยนะ แต่ถ้าปั่นต้องปั่นหลายๆรอบนะถ้าปั่นแบบเนี้ย เนี่ย ล้างเอาเศษดินออกก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะตอนเสร็จเนาะ อ่ะเตรียมมีดเตรียมเขียงนะ นี่นะคะก็จะตัดหัวท้ายเขาออกนี่เขาออกไปแล้วนะ แยกไว้ก่อน นี่นะคะ ที่เขาตอกไอ้หัวท้ายดำๆเนี่ยเนาะเราก็เอาออก อ่ะพี่แมวตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นแว่นๆกันหรือใครจะ ไม่ชอบผิวเขานะคะกลัวขมมากก็เอาผิวออกก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะทำให้ดูเนาะว่าจะเอาออกอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะพี่แมวเอาออกแล้วนะ อ่ะมาดูนะคะเราก็จะขูดเนี่ย ขูดเอาผิวเขาออกใช้ช้อนนี่แหละค่ะช้อนเล็กๆเนี่ยนะคะช้อนชงกาแฟเนี่ยนะขูดเบาๆนะคะ เขาออกง่ายค่ะแต่ท่านผู้ชมจะเสียเวลาหน่อย แต่บางคนก็บอกว่าใช้ทั้งเปลือกเลยล้างให้สะอาดเพราะเปลือกเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เอาละแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะชอบแบบไหนเนี่ยพอเราขูดเสร็จแล้วก็ไปล้างอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าเกิดใครต้องการขูดแบบนี้ให้สะอาดมากๆก็ใช้วิธีนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครต้องการรักษา <coughs> อะไรอะสรรพคุณไว้นะคะเปลือกเขาก็มีประโยชน์ค่ะนะคะ เดี๋ยวไปติดตามต่อค่ะอ่ะพอเราหั่นหัวท้ายเสร็จแล้วเรามาเตรียมน้ำเกลือแช่กันนะคะ พี่แมวใส่ไปประมาณสัก1ช้อนชานะคะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะแช่ ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะให้ท่วมกับ กระชายของเรานะคะ ละลายเกลือ มือล้างแล้วนะคะอย่าดราม่ากันนะ เอาละค่ะจากนั้นเราก็จะมาหั่นกระชายใส่นะคะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เราจะหั่นเป็นแว่นๆเนาะ ก็แล้วแต่ เล็กใหญ่ตามท่านผู้ชมชอบนะ อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องปั่นด้วยนะ เครื่องปั่นพี่แมวไม่ค่อยแรงพี่แมวก็หั่นประมาณสัก1 เซนนะ จากนั้นเราก็ นำมาใส่ในน้ำเกลือนะ ที่เราเตรียมมาไว้นี่นะคะ พี่แมวจะหั่นให้หมดแล้วก็แช่น้ำเกลือประมาณ10 นาทีนะ นี่นะคะเราจะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ได้เวลา10 นาทีแล้วก็นำไปล้างนะคะเดี๋ยวพี่แมวขอตัวไปล้างก่อนนะคะ ค่ะและที่ขาดไปได้เลยก็คือน้ำมะนาวนะคะใช้มะนาวสดจะดีมากค่ะน้ำมะนาวนะคะคั้นออกมาอย่างนี้แล้วก็น้ำผึ้งนะคะตามที่ท่านมีเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาทำการปั่นกันเลยนะคะกระชายที่พี่แมวใช้ทั้งหมดนี่นะคะประมาณ350 กรัมนะ แมวก็จะใส่ไปในนี้เลยค่ะ ในโถปั่นของเรานะคะ แล้วอยากให้กระชายเก็บไว้ได้นานใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ถ้าอยากให้มีกลิ่นก็ตอนต้มน้ำก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะ มือนะคะล้างเรียบร้อยแล้วพี่แมวทำทานเองนะคะอย่าดราม่านะบางคนใช้มือไม่ใช้ถุงมือโอ้ยทำทานเองค่ะที่บ้านนะ อ่ะประมาณนี้นะคะ จากนั้นพี่แมวก็จะเติมน้ำลงไปน้ำเปล่านะคะหรือน้ำต้มสุกแล้วนะน้ำต้มใบเตยก็ได้นะคะ2 ถ้วยนะคะ เดี๋ยวก่อน ติด ประมาณ2 ถ้วยตวงค่ะพี่แมวใช้ถ้วยนี้นะคะนี่เขาจะเขียนว่า2 คัพนะคะเหยือกนี้ได้1 คัพไปได้2 คัพนะคะ ปิดฝาเลยค่ะนะคะปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั่นกันค่ะ
ปั่นเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ speed ตอนแรกให้เบาๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเร่งความเร็วค่ะนะคะจะ speed เบาๆไปก่อนนะ เพราะว่าให้กระชายเนี่ยเขาแตกเยอะ จากนั้นเร่ง speed นะคะ เอาละค่ะ สังเกตดูนะคะปั่นจนกระชายละเอียดเลยนะคะละเอียดยิบเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพี่แมวจะนำไปกรองนะคะมาค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมากรองกันเนาะพี่แมวก็มีนี่นะคะ อ่างผสมนะใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเขามีฟองเราจะช้อนง่ายเพราะเขา ปากกว้างเนาะแล้วก็กระชอนตาถี่แล้วก็ผ้าขาวบางอีกชั้นสองชั้นนะคะผ้าขาวบางของพี่แมวตัวนี้ตัวโปรดมากเพราะว่าใช้กรองประจำนะ เอาละค่ะถึงเวลาแล้วเรามากรองกันเลยค่ะ นี่นะคะหอมกระชายมากเลยค่ะ เยอะมาก เห็นไหมคะเขาก็จะมีน้ำ เดี๋ยวพี่แมวจะเขี่ยนะคะกระชายนะคะเศษกระชายที่อยู่ข้างๆนี้ลงไปด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่า เราจะบีบคั้นนะ เอาน้ำเขาด้วยนะ เดี๋ยวหาช้อนก่อนค่ะ นี่นะ เอาลงมาให้หมด แล้วเราก็คนนะคะ เพราะว่าพี่แมวใช้หลายชั้นเลยผ้าขาวบางของพี่แมวเนี่ยอย่างหนาเลยนะคะ ตาถี่มาก เพื่อการกรอง เดี๋ยวเราก็จะรอให้ น้ำจากกระชายนี่นะคะ หรือใครจะกดอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อที่จะให้น้ำเขาเนี่ยลงไปข้างล่าง เดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะพี่แมวจะให้น้ำเขาเนี่ยไหลลงไปข้างล่างให้หมดนะน้ำกระชาย พี่แมวก็กรองได้ออกมาแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีฟองน้อยฟองก็จะติดอยู่ที่นี่เพราะว่าพี่แมวใช้ผ้าขาวบางรองสองชั้นเนาะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นเราจะมาช้อนฟองออกนะ เพราะเขาบอกว่าฟองเนี่ยจะทำให้ขมนะคะ แต่เห็นไหมคะของพี่แมวจะไม่ค่อยมีฟองนะ เพราะพี่แมวใช้การ กรองด้วยผ้าขาวบางหลายชั้น และเป็นผ้าขาวบางอย่างหนา ฟองก็จะไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็มีบ้างนะ ก็ช้อนออกได้นะ หรือว่าใครไม่ซีเรียสฟองนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องช้อนก็ได้นะ เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเนี่ยนะคะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรอกใส่ขวดเก็บไว้ทานค่ะ อ่ะมาค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นขวด พลาสติกพี่แมวซื้อไว้เรียบร้อยนะคะล้างเรียบร้อยแล้ว พี่แมวจะไม่ใช้วิธีการเทนะคะ เทโจ๊กลงไปเนี่ย มันจะเกิดฟองอีก พี่แมวจะใช้วิธีการตักเอานะคะ เพราะการตักเนี่ยจะช่วยให้เกิดฟองน้อย เหมือนไข่เจียวอะค่ะ ถ้าเรายิ่งตีมากก็ยิ่งแตกเป็นฟองเยอะนะ พี่แมวก็จะใช้วิธีการตักเอาละกันนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ทานไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดแช่นานแล้วน้ำเขาข้นทิ้งนะคะ ทำสดใหม่ดีกว่าค่ะ หอมกระชายมากค่ะท่านผู้ชมคะ ค่อยๆตักใส่อย่างนี้นะ เห็นไหมคะเนี่ยขนาดตักลงไปค่อยๆเนี่ยยังเกิดฟองเลยนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้เกิดฟองก็ใช้ผ้าขาวบาง อีกรอบหนึ่งนะคะ กรองลงไป เพื่อน้ำเขาจะได้ ไม่เกิดฟองเยอะ อ่ะอยากให้ท่านผู้ชมดูก่อน เขาจะนอนก้นเลยนะคะเนี่ยพี่แมวตักน้ำแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่เขานอนก้นนะ จะดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นแป้งขาวๆนะคะ ที่ออกจากกระชายนะคะนี่ค่ะ พี่แมวจะไม่ทิ้งนะ พี่แมวเสียดายค่ะ พี่แมวจะคนไปเลย เพราะเขามีประโยชน์มาก จะทิ้งทำไมล่ะคะ บางคนกรองทิ้งนะคะ เอาแต่น้ำใสๆ พี่แมวไม่ทิ้งนะคะ คนไปเลย คนเบาๆนะ อย่าคนแรงเดี๋ยวเป็นฟองเยอะ นี่นะคะ ขวดนี้ เดี๋ยวจะไปเอาใส่ขวดหนึ่งนะคะ ให้เปรียบเทียบกับขวดที่ เราไม่ได้คนเนาะ ขวดนี้ไว้ก่อน อันนี้ทำมาร์กไว้แล้ว ขวดนี้เราคน เสร็จเรียบร้อย อันนี้นะคะ ที่เราไม่ได้คน ที่เขานอนก้นเนาะ ที่เขาตกตะกอน อันนี้ที่พี่แมวคนนะคะ ที่เขานอนก้นตกตะกอนนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างเลยอันนี้ก็จะสีข้นๆนะคะ อันนี้ก็จะสีใสขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่าแต่ของจริงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เอาละค่ะ เราก็ปิดฝาเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นฝานะ พี่แมวก็จะปิดฝาเก็บเข้าตู้เย็น นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงนะคะ จะไปดื่มกันอย่างไรนะ
มาค่ะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาทำดื่มกันเลยนะคะ อันนี้ไม่มีรอยมาร์กนะคะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ต้องเขย่าขวดหน่อยหรือแกว่งแกว่งเขาหน่อยเนาะเผื่อเขานอนก้นนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะเอาละค่ะ จากนั้นเปิดฝา นะ ใครชอบเข้มข้นก็ใส่ไปเยอะหน่อย ถ้าเกิดใครไม่ชอบเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะ1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนนะคะ ปิดฝาปิดไว้นะคะ จากนั้นก็ น้ำมะนาวก็ตามชอบเลยนะคะ นี่น้ำมะนาวพี่ แมวใส่ลงไปก่อนนะ1 ช้อน เนื้อมะนาวด้วยนะ น้ำผึ้งค่ะนะคะ น้ำผึ้งนี่ก็แล้วแต่นะคะ จะเอายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะ บางคนใส่ไปนิดเดียว <laughs> แต่พี่แมวก็ กลัวจะทนอะไรอะความ กลิ่นของกระชายไม่ได้นะคะ พี่แมวก็จะใส่ไปช้อนโต๊ะนึง คือไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ประมาณเนี้ยนะ ไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็ม1 ช้อนหรอกเนี่ยเห็นไหมคะ จะประมาณนี้เอาละ คนให้เขาเข้ากันนะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้อีกนะ เพราะว่าน้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะคะ หวานธรรมชาติเนาะ เอาละพอเข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำแข็งค่ะ มาค่ะ เติมน้ำแข็งไปเลยนะคะ มือละค่ะ ทานที่บ้านเองเนาะ ดื่มที่บ้านเอง ใครจะคอมเมนต์ดราม่าก็ว่าไปนะคะ เราทำทานเองก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไป นะคะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำเปล่านะคะ น้ำต้มสุกอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบทำน้ำกระชายก็ต้มน้ำนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดเอาไว้เลย พอเขาเย็นแล้วเราก็กรอกใส่ขวดเอาไว้ นี่นะคะ น่าทานมากค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะว่าเขาจะนอนก้นอยู่นะ เวลาดื่มนะคะ ใช้หลอดหรือใช้ อะไรก็ได้นะคะเป็นไม้เป็นช้อนก็ได้คนๆนะคะ อันนี้พี่แมวทำให้ดูเนาะ
จะเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เวลาดื่มก็ใช้หลอดชงๆนะคะ ให้ที่เขานอนก้นเนี่ยนะคะ กระจายตัวให้ทั่วกับน้ำนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ดื่มให้ดูเลยนะคะ ก็คนๆแบบนี้นะคะ อุ้ยกระชอกนี่นะคะ เดี๋ยวฝาปิดก่อนเนาะ ฝาปิดก่อนเวลาคนจะได้ไม่พุ่ง ก็ใส่เต็มนี่นะคะ ดื่มเลยนะคะ ได้กลิ่นกระชายนิดๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกำลังดีนะคะ ใส่น้ำมะนาวไปเนาะ1ช้อน น้ำผึ้งประมาณครึ่งช้อนโต๊ะกำลังดีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเติมได้อีกนะคะ อร่อยมากค่ะสูตรนี้ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ฉุนกระชายมากนะคะ แล้วก็ ไม่เข้มข้นจนที่ว่าขมหรืออะไรหรือเฝื่อนหรือฝาดนะ เพราะว่าพี่แมวล้าง แช่น้ำเกลือเนาะเอากระชายแช่น้ำเกลือไป10 นาทีนะคะ เรียกว่า ก็จะกลิ่นกระชายอะค่ะ รสชาตินิดหน่อยนิดเดียวเองนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ น้ำกระชายดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ จะดื่มตอนไหนดีนะคะ ก็ดื่มก่อนอาหารก็ได้ 15 นาทีเพื่อจะได้ระบบย่อยด้วยอะไรด้วยนะคะ สรรพคุณต่างๆก็เข้าไปกดใน Google ดูได้นะคะ เพราะว่ามีหลายท่านหลายอาจารย์และก็หลายด็อกเตอร์เขาบอกสรรพคุณเอาไว้นะคะ ค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะเขียนส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ